ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับเรากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยจะเป็นสกุชิปังปอนเรโรคุมะนะคะมีซื้อจากร้านชวานะคะ แท็กก็ถอดออกเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะเป็นแท็ก ก็ถ้าไม่เสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ จะเป็นประมาณแพ็กเกจถ่ายเหมือนเดิมนะคะ คือแพ็กเกจพวกนี้ก็ไม่แบบไม่ค่อยสนใจหรอกเพราะว่าเป็นแพ็กเกจที่แบบ เป็นบางแบบเบาๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดแพ็กเกจที่มันมีลวดลายเยอะๆเช่นพีทไอบูมเนี้ยก็โอเคเก็บไว้นะคะ ซื้อร้านชวานะคะ ราคาสองร้อยบาท
ทุกอย่างโอเคไหม
นุ่มสโลนะ
ต้องโทรหาฉัน
ชอบบีบตรงนี้มากเลย ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกถุงมันจะสโลกว่านี้นะ ถ้าไม่เสร็จรบกวนขออภัยด้วยนะคะ เสียงดัง ถุงมันบีบนะคะ แค่น่ารักมากๆเลยนะ สโลมมากเลย ก็คือร้านพี่กิฟต์นะคะ ก็หรือว่าร้านชวาสำเพ็งนะคะ อยู่ในซอยวาริชหนึ่งนะคะ อยู่ ตรงอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ซอยวาริชหนึ่ง ก็
สิวหายแล้ว
สำหรับนะคะใครที่แบบไม่สะดวกไปร้านชวาอย่างนี้นะคะ ก็ สามารถนะคะสั่ง สั่งได้ที่
เผยผิวอย่าง
ไอ ดี ไลน์ของร้านชวานะคะ ก็ เขียนเครื่องหมายแอดนะคะ แล้วก็ชวาภาษาอังกฤษนะ แอดชวานะคะ ตรงตรงนี้แพ็กเกจเริ่มยับนะคะ คือไม่ค่อยได้บีบหรอก เพราะว่าคุณไม่ค่อยชอบบีบ โอเคนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย